เป็นถิ่นสถานสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมีปราสาทโบราณเป็นถิ่นสถานสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมี พนมรุ้งรุ่งเรือง ดินแดนอีสานแห่งนี้ มีวัฒนธรรมประเพณีที่หลากหลาย สมเป็นดังคำเล่า ลือ เป็นถิ่นลือชื่ออารยธรรมมากมาย ความงามธรรมชาติเหลือบรรยาย หญิงชายเชิญมาเยี่ยมชม มีปราสาทโบราณเป็นถิ่นสถานสิ่งศักดิ์สิทธิ์มา
สวัสดีครับวันนี้ก็ส่วนของ ร้านค้านะครับ ผ้าไหมนะครับ แม่ค้าก็แม่ค้าบ้านๆเราเองนะครับ ขายอะไรครับ
ขายผ้าแปรรูปค่ะ
นะ
ขายผ้าแปรรูป
แนะนำให้หน่อยเลยครับ
อันนี้ก็จะเป็นพวงกุญแจ แปรรูป
ทำมาจากผ้านี่
มีซิปด้วยค่ะทำมาจากผ้า
ครับ
อันนี้จะเป็นผ้ามัดย้อมจากสีธรรมชาติ อันนี้เป็นสีคราม
ครับ
อันนี้เป็นกระเป๋า
ใช่ไหมใช่พี่ Monchai ไหม
ค่ะ ใส่ของได้เยอะ นี่ก็เป็นพวงกุญแจเหมือนกัน
โอเคขอบคุณมากครับ นะครับนี่ก็ร้านขายน้ำหอมนะครับ
ค่ะ
ขายมาได้บ้างครับ
ขายน้ำหอมค่ะ น้ำหอมไดมอนด์ค่ะ
ราคาไม่แพงนะครับ100เอง
100 บาทค่ะ
ครับครับ
แถมถุงผ้าด้วยนะคะ
อ๋อน่ารักจังเลย น่ารักไปเลยเจ้าจับกับร้านเจ้าของร้านเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวไป มาต่อเลยครับนี่คือร้านขายเสื้อผ้าเลยครับ แม่ค้าก็ไม่จะไม่ค้าหน้าอ่อน <laughs> นะครับนี่ก็ผ้าไหมนะครับ
อยากขาดทุน
นี่ก็ผ้าไหมนะครับ อ๋อนี่ก็หมวกมาทำมาจากอะไรครับนี่
ทำมาจากไหลจ้ะ
อ๋อต้นไหล
จ้ะ
ครับ
ไหลคล้ายๆกับกกอะค่ะ แต่ว่าไหลสีกลมๆค่ะ กกสิเป็นเหลี่ยม
แปรรูป แปรรูปได้สวยมากเลยนะ อันนี้คือทอเสื้อทอก่อนแล้วก็มาแปรรูปเนาะ
อันนี้เราเอามือทำเอามือสานเลย
โอ้ handmade เลยนะ
จ้า
ผมดูว่าเป็นทอเสื่อทอเป็นทอ
ถ้าเป็นผ้าทอเขาก็จะทอเป็นผืนเป็นผืนแบบปูนั่งเลยค่ะ
อื
อันนี้เราจะทำด้วยมือ
ม ครับครับครับ
งาน handmade ค่ะทำ
handmade สวยมากเลย
ทำเป็นพัดเป็นอะไรได้หลายอย่าง
ครับครับครับ
ทำที่รองแก้วทำอะไรบ้างเนี่ย
อืม
เราก็ทำได้หลายอย่างเป็นพัดเป็นหมวกเป็นกระเป๋า
ครับครับครับ ครับโอเคครับสวยมากสวยมากครับ
ค่ะ ค่ะ
แม่ค้าก็น่ารัก
ค่ะ
วันนี้วัน ครับวันนี้ขอถ่ายรูปไปก่อน <laughs> นี่ก็ไม่เตือนใจแห่ง จระเข้มากครับ
อันนี้บ้านบุหมู่ห้านะคะ อันนี้มาสังเกตการณ์เหรอจ๊ะ
ใช่ครับ
สังเกตการณ์ อันนี้บ้านบุหมู่ห้าค่ะ
ครับ
กล้วยฉาบอบน้ำผึ้งนะคะ ชิมก่อนได้นะคะ
ของใช้เยอะแยะเลยครับของกินของใช้เยอะ ชวนกันมาเรื่อยๆนะครับ
มียำด้วยนะคะ
ตั้งแต่วันที่วันนี้วันที่เท่าไหร่เนาะเนี่ย
ยำปลาหมึกค่ะของแม่น้อย
ตั้งแต่วันที่20วันนี้วันที่27เนาะ
27ค่ะ
ลงวันลงเดือนแล้ววันนี้ทำนานจนรอบแล้ว ตั้งแต่วันที่27ถึงวันที่3นะครับ ที่ถนนคนเดินโคกเมืองนะครับ
ไม่เหมือนเป็น
พรุ่งนี้หลอดไฟด้วยแล้วก็เสื่อมาปูหน้าร้านตัวเองด้วยนะคะ
นะครับ
รับทราบไหมคะ
นี่ครับ ดูจากไว้ไงครับนี่อะไรครับ
ดอกสโน สโหนใหญ่
<laughs>
สโหนใหญ่
น้องใหญ่ครับ
ถ้าสโหนเล็กมันก็จะดอกเล็กๆลง นี่สโหนใหญ่
วันนี้มาขออย่าสำรวจก่อนนิดนึง
วันนี้ฝนไม่ตกค่ะ อากาศดี
บุญของชาวบ้านโคกเมืองกับ
ใช่ค่ะ
ชาวบ้านจระเข้มากโดยแท้เลยครับ นะครับ สินค้าหลากหลายนะครับกล้วยก็ ถูกๆนะครับ มีดูประมาณ7วันนะครับวันที่23ถึง27 23ครับ ครับรอบแล้วเริ่มรอบแล้ว <laughs>
27ถึงวันที่2
ตั้งแต่วันที่27ถึงวันที่2นะครับ
มาขายส้มตำด้วยเหรอวันนี้
วันนี้มาเซอร์เวย์ก่อน
นั่นน่ะมาช่วยกันช่วยกัน
ครับ ใช่ครับช่วยกัน หัวหน้าก็บอกว่าจะช่วยกันอยู่
พี่มาช่วยกันก่อนเด้อ
ครับผมโอเคครับ
ฮัลโหล
อันนี้ก็โดงกระเมียนเนอร์นี่โดงกระเมียนเนอร์บาท โดงทมทมเนอะโดงทมทม
โอ้โดนคมทมนี่
ว่าทมทมเพิ่ง แม่ค้าอะไรทมทมเพิ่งแม่ค้าอะไร
จ้าทมทมคือแม่ค้านั่นแหละ แซ่บๆคือแม่ค้า
ครับ
อย่าแน่แบบนั้นเอากันไงคือแม่ค้า
ครับ
เจ้าหูบ่
โอ้
แล้วส้มตำแหลกไม่มาขาย
ยังไม่ขายเลย ยังไม่ขายเลยครับ
ทำไม
เพราะว่า ยังว่าอะไรด้วย อันนี้ก็ ทันใจของเด็กๆนะครับ ก๋วยเตี๋ยวหลอดนะครับ
ไม่มีผลเสร็จเราครับผม
<laughs> ฝั่งนี้ก็ส้มตำครับแถวบ้านผมว่าส้มตำซอกกราว
ส้มตำเลียว
เลียวหรือว่าส้มตำซอกกราว
ไม่มาเหรอ ไม่มานะหมดฉีดนะจะบอกให้
ถ่ายคลิปไปพร้อมตำให้พ้นด้วนเลยสัตว์
เพิ่นมาถ่าย
มาถ่ายคลิป มาถ่ายคลิปลงดูทูบ
ยูทูบหน่อย
I love you
ถ่ายคลิปลงดู
ฝนไม่ตกเสร็จโจร
เสร็จไปครับ โคกเมือง วันนี้ก็เซอร์เวย์ก่อนนิดหนึ่ง คิดถึงจังเลย คิดถึงจังเลยพี่หวัน
ทำไมไม่ออกมา
ขโมยแล้ว
ทำไมไม่ออกมา ขายอยู่บ้านขายส้มตำหน่อยสิน้ำปืนขายอยู่บ้านก็ขายดีอยู่แล้ว ขายดีไหมอยู่บ้าน
นะครับ นี่ครับไก่ไข่หงครับ
จ้าไก่หงจ้า
อาหารโบราณ
อาหารโบราณ
แต่คนไม่โบราณนะ
คนไม่โบราณคนยังอ้อๆอยู่
ใช่ใช่ครับ
คนยัง
ลูกค้า ก็ซื้อ
ปลูกเมฆแม่
โอ้สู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 ้ ครับ โอ้คิดถึงฮะ
ขายไปแล้วได้ก็นั่นมาเถอะ
ว่าโลดว่าให้เจ๊พลได้ดิน
ฮะ มาบ่ไฟแสงสีนี่ฮะ
มา นี่ก็ แสงสีประสาท นะครับ
มีคนไม่มีคนก็มา น้ำส่งเขาก็ได้ขาย
แต่ขายดูเนาะ นะครับ ก็
มาขายอยู่บ้านดีหรือมั้ง
ก็มาอุดหนุนแม่ค้านะครับ แม่ค้าก็นักอ้อสาว
ๆอ๋อมันขายอยู่บ้านมันก็ขายดีหรือ
จ้าจ้า
กลับไปทอด จ้าข้าวสารจ้า3 โล 100จ้า
วิบวับฝนไม่ตกวิบวับครับบอกเลย
จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการแสดงนะคะ
ดีนะฝนไม่ตกอันนี้ไม่ต้อง
เมืองต่ำระบำขอมนะคะแล้ว
ถ่ายนะเนี่ยถ่าย
ทำไมอ่ะ
ก็
โอ้
ผู้ใหญ่
ชุดออนซอนอีสานนะ
ผู้ใหญ่โอ้โห
อันนี้ไม่ต้องถ่าย
คะต่อด้วย
โมแมน
โมเมนต์
บุรีรัมย์ตำน้ำ
กินลาบหัว
no ment
กินนะคะ
กินเจ
แล้วเราจะมีอีก
อันนี้
กินเจ
ชุดหนึ่งก็คือ
กินเจ
จุดพลุ
บุรีรัมย์รุ่งเรืองนะคะก็คือต่อจาก
นี่ครับก็ปลาหมึกนะครับ
บุรีรัมย์ตำน้ำกินนะคะสำหรับทุกท่านนะคะที่เดินเข้ามาใน
โอ้นี่กาแฟสดก็มีนะครับ
ถนนคนเดินแห่งนี้นะคะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งนะคะ
นะครับ เดี๋ยวรอให้โมโตทีพีแข่งก่อนนี่ก็มาคนเยอะ
ร่วมสนับสนุนนะคะ ถนนคนเดินนะคะสามารถที่จะ จัดได้อย่างยั่งยืนนะคะซึ่งโดยปกติเราจะมีทุกวันศุกร์เสาร์นะคะแต่สำหรับรอบนี้นะคะเราจัดเป็น เฉพาะกิจนะคะก็เป็นพิเศษขึ้นมานะคะโดยเราจัด7วันนะคะก็คือตั้งแต่วันที่27คือวันนี้นะคะ27กันยายนจนกระทั่งถึงวันที่3ตุลานะคะต้อนรับนักท่องเที่ยวนะคะที่เดินทางเข้ามา เที่ยวนะคะงาน MotoGP ในจังหวัดบุรีรัมย์นะคะก่อนงานนะคะซึ่งงาน MotoGP จะมีวันที่ 30ถึงวันที่ 2 นะคะก็ถือว่าเป็นก่อนงานและหลังงานนะคะก็
<laughs> มีเวลากินเลยนี่ขายดีจน น้ำไม่แน่นอนเลยดูก่อน
สำหรับงานนี้นะคะต้องกราบขอบพระคุณนะคะและยินดีต้อนรับนะคะท่านเสริมศักดิ์ทองศรีนะคะท่านรองนายกอบจ.จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ
นะครับก็ เรียนชวนเที่ยวกันเยอะแล้วนะครับ วันที่ 27 คือวันที่3นะครับ
คนเที่ยวเยอะ
นะ
มาเที่ยวกันเยอะๆ
ครับ
ศักรินทร์ภูลประโคน
นะคะ
นะครับช่วยๆกันนะคร
นะคะท่านนายอำเภอัเฉลิมพระเกียรติหรือที่เรารู้จัก
บ โอ้มีป้ายด้วยนะครับ
ในนามปอตู่ในสมัยก่อนนะคะเราจะเรียกท่านจนติดปากว่า
เอามาขายด้วยเหรอ
วันนี้มาเที่ยวครับ
ปอตู่
วันนี้มาเที่ยว
ก็
ครับ
ได้เฮ็ดให้ยักถุงไงจ้า
กราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะรวมถึง ท่านนายกนะคะท่านวิสุทธิ์หมายประโคนนะคะแล้วก็ท่านผู้นำชุมชนท่านสมาชิกอบต.ผู้ทรงเกียรติทุกท่านนะคะวันนี้นะคะที่ ลืมท่านนายท่านกำนันด้วยนะคะท่านกำนันมานพนะคะ